สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศนะครับ มื้อนี้พี่กัดลุงอ้วนอยู่ ฟาร์มงัวคอกงัว ท่านสบตหมู่สี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ท่านสบตดน เพิ่นเลี้ยงงัว โอ้เพิ่นน่ะยืนถ่ายเพิ่นน่ะ เพิ่นเลี้ยงแต่งัวไทยพื้นเมืองเนาะพี่น้อง บางทีเพิ่นโลดเพิ่น โอ้ยอ่อนซ่อนหญ้าแล้วปลูกไว้ ปลูกไทยกับพ่องัว งัวเราหลาย
สามสิบตัวนะ
<laughs> สิมาเปิดราคาขายงัวเราเนี่ยนะ งัวเราหลาย ปวด ปีไก่น้ำท่วมบ่ได้แถวนี้พี่น้องเอ้ย ปีนี้ น้ำพันใกล้สิมาดอก พื้นที่โอ้หลายไร่ตัวนี้
ห้าสิบไร่มัน
สวัสดีครับหัวหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอ้ยท่านสอบตหมู่สี่ หน้าหนัง บ้านกุดเจียบหน้าหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เบิ่งงัวแล้วดูผลพี่น้องเอ้ย พื้นที่ยักไรครับหัวหน้าเนี่ย
เบิร์ดนี่บอกครับอ่ะ
ครับผมพื้นที่หน้านี่
ประมาณประมาณห้าสิบไร่นะครับผม
ว่าน่ะห้าสิบไร่
ครับผม
อ่าโธ่ เฮ็ดหน้าเบิดบ่ครับนี่ทั้งใต้พุ่น
ตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดหน้าเบิร์ดนะครับ
จักตัวงัวเฮา
สามสิบครับผม
สามสิบตัว
ปล่อยตัวเถอะออกเบิร์ดเลยครับแต่ตัวหัว นุ่มๆเนี่ย
โอ้งัวอันนี้เขาเอิ่นพันธุ์อย่างดำๆแองกัดนี่ยังนี่
สี่ห้าตัวครับ อังกัดครับหนึ่งอังกัด
แองกัด
มีมีทองทองสองแม่นี่ตัวดำอันนี้พอพัน
มันหลายตัวเลยงัวเขากับว่าอัน
ครับ
อิ่มเต็มไปเลยเนาะหญ้าแต่ว่าเพิ่นปลูกหญ้าไว้หลายเด้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยอ่อนซ้อนที่เขาเบิดเบิดแถวนี้ก็ได้
แมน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  ครับ ที่เบิดเนี่ยครับขึ้นมันมัน
โอ้ย
ที่เบิดอัน
อันนี้คนเขาเรียกว่าคนพออยู่พอกิน
กินพออยู่
<laughs> พอเพียง
กินพออยู่
<laughs>
เนี่ยพอพันธุ์อันนั้นนี่
โอ้ใส่ตัวใดเขาจะเปิดราคาขายหัวหน้า
นี่ครับมันพอพันธุ์ กับตัวนี้ตัวนางมันนี่ครับ
ตัวผู้นี่บ่นี่บ่
ตัวผู้ไปแล้วครับสอง
โอ้เพิ่นอายุหลายปานใดเนาะนี่เนาะ
ประมาณตัวนั้นสองสองปีนะครับผม
เนี่ยหันหน้ามาเฮานี่
หันหน้ามาสองนี่ครับผมสองตัวปล่อยเบิดแล้วครับอันหัวเถิกอันตัวขาวนาหนา
โอ้ อายุอายุอะไรๆกันนี่บ่
ไล่กันนะครับไล่กันสองปีนะครับสองปีก็กว้างนะครับผม
อืม อายุประมาณสองปีเนาะ
อันนี้ก็อันนี้ก็จะปล่อยตัวใหญ่นี่ตัวดำนี่ตัวกัดนี่
โอ้อันนี้อังกัดนี่กับผูตัวนี้ก็ได้
ตัวผู้ผู้พ่อพ่อฝูง
พอกุ้มฝูงบ่นี่
ครับผม
โอ้ เพิ่นนี่เพิ่นได้ยักปีแล้วนะนี่เนาะ
ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วครับผม
สี่ปีกันประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้แหละครับผม
แต่หมูน้อยกันประมาณสอง
สองสองก็กวนนิดๆนะครับผม
เพิ่นนี่ประมาณสี่
ครับ
พอคุ้มฝูงพี่น้องเอ้ย โอ้จักตัวก็ซุ่มเฮาสิปล่อย
สามสิบครับผม
ฮะ
สำหรับ
บ่อันงัวผูไหมซุ่ม
หัวผู้จะประมาณหกตัวประมาณหกตัวครับผมนี่นี่ห้นึ่ง
โอ ปล่อยวัด
หนึ่งครับหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก
หกตัว
ประมาณหกตัวครับผม
โอ้มีแต่ตัว แก่ๆเด้พี่น้อง มักน้อยๆดำๆก็คักกันก็ได้หันหน้าไปอยู่
มากัน อืม
น้อยๆบ่ทันวานบ่นั่น
มาว่าไปเลยครับ
<laughs>
บอลรถมันว่าเถิกอ่ะ
เอองัวเถิกนี่ปล่อยไว้ว่างัวเถิกหลายตัวตัวนี่แม่
ครับผมว่าเถิกหลายตัวครับ
หกตัวพุ่นอ่ะ
นี่คู่นี่คู่นี่คู่นี่ที่ปล่อยนี่คู่นี่
เฮ้ย
นี่แม่กับลูกนี่นี่นี่
โอ
นี่นี่นี่
้ แม่ลูกเนี่ย
แม่ลูกนี่
โอ้
นี่อันนั้น
เอาแม่ลูกก่อนนี่หัวหน้า
เอาแม่ลูกกันนี่ครับผม
ว่าถ้าได้หัวหน้าพาหัวอะไรไปเนี่ย แม่ลูกนี่
โอ้ซื้อมาแพงอยู่บางหัน
เออ
มาแพงอยู่เบ้าไว้ดอกแต่มันครับผม
บ่ บ่บ่ได้ เอาบักเถิกได้เด้ขนาดที่
อันนี้ก็นี่นะเนี่ยเทิกนี่แหละครับนี่นะนี่ละเนี่ย
เถิกน้อยเขานี่
แมน
หกตัวนี่ว่าไว้เท่าไหร่ หับร่วมหรือจะถอดตัว
ต่อก็ได้รวมก็ได้ครับผม
โอ้
ต่อก็ได้ละ
เอาว่าว่าพนี่เขาข้าวไว้ด้วยนี่
นะ
ท่านสบต นี่
ตัวนี้นะ
ครับผม
หัวอยากได้แพงอยู่แล้วหัวหน้าใหญ่เอ้ย บ่เบาดอกหัวหน้า
<laughs> เออบ่บอกหรอกดิ
บ่เบาดอกหัวหน้ามันมันนั่นบ่เบาดอก
ให้มาเบิ่งเอาละ
ไอ้บ่เอาเลยหัวหน้าเบาหลายมัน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 คือตะกี้นะหัวหน้า
อืม เออมันบอกบ่ได้
เบาบ่ได้เบาบ่ได้
เออเอา
เออเบาบ่ได้
เอาลุงว่านี่สรุปให้เด้อพี่น้องไอ้เดี๋ยวนี้ท่านสบตเราสิขายงัวผู้หกตัวพุ่นน่ะ เราว่าให้มาเบิ่งเอาเราว่า
เบาบ่ได้
ว่าบ่ได้มาคุยกันเอาอยากอายเว้าเพิ่น <laughs> เราอยากอายเว้าเออเราอยากอยากอายเว้าราคาเราว่า
เออแล้วก็
แต่ว่าให้ลุงอ้วนมาทายให้นี่เราว่าจะขายออกงัวผู้วัดเลยนี่ มันหลายเสียเหลือเกินแล้วว่าสามสิบกว่าตัว ควร เราอย่าว่าอย่าบ่เพียงพอปานใดแต่ว่าเราวานไปหลายอยู่พุ่นเต็มอยู่หญ้าเรา
หลาย เหมือนไม่เกี่ยวได้หัวหน้าเอ้ย
เออบาดนี้มัน บ่เมื่อยย้อนหยังนี่เมื่อยตัดหญ้าทั้งภารกิจก็หลาย
ผู้เดียวนึงเด้ เออ
โอ้ทั้งสิไปน้ำบ้านน้ำเมืองว่าน่ะ หญ้าก็หลายอยู่ห้อยตัดไปแล้วพุ่นโอ้ยไอ้หญ้าไปพุ่น
โอ้ยเอาตัดไว้นะหัวหน้า
ตัดไปแล้ว
ตัดไว้ละมันแรงจะมาตัดมาอีก
โอ
ตัด้แล้วหมดแรงไว้ยังหมดแรงมือต่อมาหอบ
เพิ่นก็ตัดแล้วเพิ่นก็มาให้มันกินจังซี่แล้วเพิ่นบ่เฮ็ดทางเด้อนี่
อืม
บ่เฮ็ดล่างหญ้า พุ่น อืม ปีนี้คาดว่าน้ำเฮานี่คือสิบ่ท่วมหมดติเนาะ
เขาว่า
คือจังได๋
เขาคาดไปว่าจิบมันแห้งก็ปีไก่เนี่ยหัวหน้า
ว้าย เสียวพายุไปใส่ละงัวเฮาบาดนี้
เออพุ่นละพุ่นละพอว่าพุ่นพุ่น
มันเก่าบ่ได้ทั้งๆบ่ได้ติ
ของเขาหมดแล้วครับว่าไว้ว่าไว้เด้ ว่าขามปีเด้
อืม ว่าไว้แล้ว
ว่าขามปีเด้
โอ้ภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยที่ของไห้ทงหน้า แล้วมื้อนี้ก็มีแต่ทีแล้วนี่พุ่นน่ะ ที่ห้าสิบหกสิบไร่พุ่นน่ะ อันนี้ป้านี่โคกนี่เราก็อนุรักษ์ไว้เราบ่มั่งบ่ถาง พุ่น ข้างล่างก็เป็นคอกงัว คอกงัวก็ไว้พุ่น งัวหลายท่านสบตนี่ เลี้ยงบ่ไหว
ใจใจใจรักได้ใจรัก
ใจรักเลี้ยงด้วยใจรักงัวเราก็เป็นงัวไทยพื้นเมืองไงล่ะ มื้อนี้ลุงอ้วนเลยมา
กันโดนมาเจอกันทีนึง
ลงให้มาเยี่ยมยามถามข่าวตามถามข่าวตามข่าวกันคนเลี้ยงงัวพี่น้อง
มีกันหามาข้าว คนเรียกว่า คนใจใจมากเด้
ครับบ้านในโลกเลยว่า เปิดราคาขายให้ในลุงอ้วนว่าท่านเปิดแล้วเราก็วันเลยอยากอายบอกราคาบาดนี้ <laughs> อยากอายบอกราคาพี่น้องเอ้ยท่านสบตย่านพี่น้องด่ากันเลยบ่กล้าบอกราคา ให้มาเบิ่งเอารถท่านเดี๋ยวเราเบอร์โทรเราสิลงไปให้ดอก
ไอ้ลุงว่าเราก็ให้
<laughs> เราว่าเบื้องสภาพ ภาวะเศรษฐกิจราคางัวตลาดทุกมื้อนี้ เป็นเท่านั้นเท่านี้เราก็บ่กล้าเว้า ให้พี่น้องผู้สิมาซื้อมาตีเอารถมาหั่นมาว่าเอารถมาหั่น ขายออกบัดละงัวผูอยู่นี่เราว่าบ่จงไว้ดอก
บ่จงบ่จง
นี่ก็มีนี่ก็ผูนี่ก็ได้งงไงยักษ์อยู่นี่
น้อยแน่ๆกันไปเบิดรถ
เออพุ่นก็ผูพุ่นโอ้ผูหลายตัวนี้เว้ยพุ่น
ที่ก็โตนะหัวหน้ากัน
เอ
ไล่
อแต่งัวผูนี่สิบกว่าตัวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามองเสียวออกแค่หกตัวนี่ว่าไว้อยู่นี่
ครับผม
พุ่น โอ้ยซ้ำฟาดนี่ก็มีซ้ำแบ่ก็มีพุ่นพี่น้อง นั่นน่ะ โอ้ปีปีมันได้หลายปานใดล่ะปีนี้ปีนี้
ปีปีปีก็ได้สี่หาตัวแล้วหัวหน้า
อ๋อ ขึ้น
สิบแม่สิบก็แม่พุ่นน่ะ
โอ้ ทองคันมาขายออกปีสิมานี่แห้งสิหลายคักอีกดิ
โอ้ย
เอามาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สนะพูดอยากได้ไปเขาคอกเขาฟาร์ม ชุดผู้ สิบก็ตัวพุ่น
แม่ก็จะขายกันนะหัวหน้า
เออแม่ก็สิขาย
อ่า
แต่
ราคาน่ะมา
แต่ว่าเราบ่บอกราคาเราอยากอายเว้าบ่กล้าบอกราคาพี่น้อง
อ่า
ให้เอาเบิ่งเอาเถอะแล้วว่า
มาเบิ่งเอา
พี่ลาบ้านนั่นกุดแจบมูซี ตำบลนาหนังโพธิ์พิสัยหนองคายพี่น้องเอ้ย ท่านสบต เอียงนพดลฮือ
นพดลนพดล
นพดล
ชมพูเขียว
ครับผม มาถามมาต่อรนอยู่ใส่ของง่วยอยู่ใส่แล้วก็จะหูจักเบิดทีละพี่น้องเอ้ยแถวนี้ แถวกองขันกุดแจบ
จากเบิดมันหนังอ่ะ
แถวกองขันกุดแจบ โคกพัฒนาเนี่ยเพิ่นหูจักเบิดละ มื้อนี้เราสิขายบ่ว่าแต่งัวผู้หรืองัวแม่ก็ขายความให้มันเบาบางจังหน่อยเพิ่น
แม่ก็จะขายหมด
ให้มันเบาบางจังหน่อย
ครับผม
เพื่อทุนแรงการเจียวหญ้าตัดหญ้า
แมน
ให้กินอยู่นี่มื้อละปิกอัพก็บ่อิ่ม
มือละหกรถมือละหกคัน
<laughs> โอ้ย โอ้เขาว่านไว้ก็ส่งไข่ของเราอยู่มันก็ถุงยางมัดซอกแซกหน้าซอกแซกหลัง
เอาคนว่ามัน
ฮะ
นกเจ้าว่าจัน
ฮะ
นึกว่านกเจ้าว่าจัน
เออว่ามันนกเจ้า
อืมนกเจ้ายังอยู่หลายเท่ามาจับยังหลายเท่าว่าจันไม่เป็นถุงยาง
เอาใช่มีแต่ถุงยางกันล้อมหัวลวด โอ้ เอา
ขันปล่อยขันปล่อยแบบนี้ไม่มีปัญหานะขันนี้ถ้าคว้างว่าเป็นยัง
เอาหัวหน้าบอกเบอร์จังไรเลย
ศูนย์เก้าสองครับผม
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดเก้าแปด
เจ็ดเก้าแปด
ห้าหนึ่งสี่แปด
ห้าหนึ่งสี่แปด โทรมาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอารถ โทรติดตามกันเอา ต่อรองราคากันเอาว่ากันมาหอดหมองหอดทีมาเบิ่งตัวงัวแล้วจังมาคุยกัน งัวตัวผู้ทั้งตัวเมียนี่ห้วยวันสิบก็ตัวได้รถหนึ่งพอดีละมาเอารถ
มันตีกันตัวแม่ก็จะขาย
แต่สิ เอ่อแต่สิปล่อยออกจากนี่สิบกว่าตัวพุ่น แล้วก็สบายเบาบางไปอีกเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าก็ได้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังใจลุงอ้วนบ้านนาเป็นกำลังใจให้ท่านสบตแล้วได้ขายง่วยไว้ได้เนี่ย <laughs> เราจะขายง่วยแล้วไว้เบาแห้งจังหน่อยว่าท่าน เอาขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ได้ เป็นกำลังแรงใจคนทำงานคนใส่แรงงานว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศพี่น้อง หาเงินหมานค้ำหา เงินหมานเงินหาค้ำหมานค้ำเด้อพี่น้องสุขๆประมาณครับผมสวัสดีครับท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาได้ขายอยู่หรอก
อ้าวก็ไม่ยังเนาะ
<laughs> ว่าขายก็เรียกมาในที่ไรหรอก
ที่ไหนนะครับ
มาต่อรองราคากันเอา บรรยากาศพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี ไอ้หนุ่มสบตคนเลี้ยงวัวนี่ เลี้ยงแต่งัวไทยผืนเมืองบ่เลี้ยงงัวใหญ่
งัวใหญ่เอาไปอยู่ผมเอาไปอยู่
เออ
มักบ่คือกัน